สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมชาวพีคกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับ Peak Time รวมข่าวเด่นรอบสัปดาห์ คลิปนี้ค่ะก็จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปติดตามทุกประเด็นร้อนเรื่องสำคัญที่เกิดขึ้นตลอดทั้งสัปดาห์นี้ที่ผ่านมา ทั้งในประเทศและต่างประเทศ หรือว่าประเทศเพื่อนบ้านก็ตาม ไม่ว่าคุณจะพลาดข่าวจากที่ไหนมา ที่นี่ค่ะ เรารวบรวมเอาไว้ให้แล้วครบจบในที่เดียว ไล่เลียงเหตุการณ์สำคัญวิเคราะห์มุมใหม่ๆที่น่าสนใจในไม่กี่นาที ไม่ว่าคุณจะทำกับข้าวจ่ายตลาดหรือว่าทำธุระอะไรอยู่ เปิดฟังได้ไม่เสียเวลา หากพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
สามพัน ชีวิตไร้ที่ซุกหัวนอน เขมรโวย ไทยถล่มบ้านหนองจานเหลือแต่ซาก สุดท้ายไปกันไม่รอด แห่มุดเข้าไทยอีกรอบค่ะ ใครที่ติดตามข่าวชายแดนจะรู้เลยค่ะว่าโซนบ้านหนองจานเนี่ยตึงมือมาตั้งแต่ไหนแต่ไร ซึ่งหลังจากที่เกิดเหตุปะทะกันล่าสุดก็ทำวงแตกค่ะ พวกเขมรที่บอกว่าอยู่มา สี่สิบห้าสิบ ปี โดนเฉดออกจากพื้นที่ ทำให้ตอนนี้ค่ะคนเขมรออกมาโวยวายว่าบ้านที่อยู่กันมาหลายชั่วอายุคนไม่เหลือแล้วค่ะ ไทยเอาคืนจนหมด จนคนกว่า สามพัน ชีวิตกลายเป็นคนไร้บ้าน ซึ่งที่ตลกก็คือว่าพอไม่มีที่อยู่ค่ะ สุดท้ายก็ต้องหนีมุดช่องทางธรรมชาติกลับเข้ามาไทยอีกแล้วค่ะ โดยเรามาเริ่มกันที่ความเดือดจากฝั่งนู้นก่อนเลย สื่อดังเขมรอย่างคแมไทม์ได้รายงานข่าวอย่างใหญ่โตค่ะ อ้างข้อมูลจากเพนริที หัวหน้าหมู่บ้านโจกเจย หรือว่าบ้านหนองจานนั่นแหละค่ะ ที่ตอนนี้สภาพบ้านแตกสาแหรกขาด โดยเพนริทีได้เล่าค่ะ แกบอกว่าก็อย่างที่คุณเห็นเนี่ยแหละ บ้านกว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในหมู่บ้านนี้ ถูกทำลายเสียหายอย่างหนัก ที่นี่มีประชากรกว่า แปดร้อยเจ็ด ครอบครัว หรือกว่า สามพันยี่สิบสอง คน ตอนนี้สภาพหมู่บ้านพังยับ คนไม่สามารถกลับไปบ้านที่อาศัยมาได้หลายชั่วอายุคนส่วนสาเหตุที่พังพินาศขนาดนี้ทางสื่อคแมไทม์ได้ระบุค่ะว่าก็เป็นเพราะว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมา ก่อนที่จะมีคำสั่งหยุดยิง ทัพไทยจัดหนักค่ะ เขาอ้างว่ามีการสาดกระสุนไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ครั้งต่อวัน ทั้งกลางวันทั้งกลางคืน เป็นการรุกรานที่โหดร้ายอย่างมากค่ะ นอกจากนี้ค่ะ เขายังระบุได้ว่าร่องรอยความเสียหายที่เกิดขึ้นบนกำแพงและหลุมที่เกิดขึ้นเนี่ยเชื่อว่ามาจาก เอฟ สิบหก ค่ะ และก็ปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มอมอ คิดว่าไทยงัดของแรงระดับท็อปมาใช้ จนรถยนต์หรือว่าบ้านเนี่ยพังเสียหาย และตอนนี้ทางทหารไทยได้เข้าไปปักธงชาติ วางตู้คอนเทนเนอร์ ล้อมรั้วลวดหนามปิดตายเรียบร้อย ใครที่คิดจะเข้าไปก็หมดสิทธิ์ ทำเอาประชาชนตาดำๆกว่า สามพัน ชีวิตเร่ร่อนทันทีค่ะ ซึ่งนี่ค่ะก็คือสิ่งที่ทางสื่อเขามีการอ้างมานะคะ แต่ต้องบอกว่าเรื่องของสื่อเนี่ยเขาก็ไม่จบง่ายๆ ล่าสุดส่งนักข่าวสาวลงพื้นที่มาขยี้ดราม่าต่อ แอบย่องมาทำข่าวตรงจุดภูมิปรีจันทร์ หรือว่าบ้านหนองยะแก้วฝั่งไทย ชีก็มารายงานข่าวหน้าตู้คอนเทนเนอร์ไทยเลยค่ะ กล่าวหาฉอดๆว่าไทยบุกรุกพื้นที่ มาชี้หน้าด่าเจ้าของบ้านว่าบุกรุก ตรรกะนี้ต้องบอกเลยว่าพักก่อนค่ะ อาการของนักข่าวสาวคนนี้ต้องบอกว่าชีก็พูดไปนะ แต่ว่าตาชีก็ลอกแลกค่ะ หันซ้ายหันขวาตลอดเหมือนระแวงอะไรบางอย่าง ก็ต้องบอกให้เขมรเข้าใจอีกทีค่ะว่าแบบนี้เขาไม่ได้เรียกว่ารุกล้ำพื้นที่ เขาเรียกว่าไทยเอาแผ่นดินไทยคืนต่างหากค่ะ ในขณะที่สื่อก็ดราม่ากันไป ชาวบ้านตาดำๆนี่สิคุณผู้ชม ต้องดิ้นรนของจริง ล่าสุดเพจสองเขมรได้รายงานคลิปเมื่อวันที่ สาม มกราคมที่ผ่านมา ในคลิปเราจะเห็นเลยค่ะว่ามีคนเขมรกลุ่มหนึ่งอพยพข้าวของพรุงพรัง เดินดุ่มๆลัดเลาะตามป่า โดยทางเพจเขาก็ฟันธงค่ะว่านี่น่าจะเป็นการใช้ช่องทางธรรมชาติแน่นอน แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเข้าเขมรหรือว่าจะมาไทย พี่แกก็บ่นอุบอิบเป็นภาษาเขมรค่ะที่แปลเป็นไทยได้ว่าเข็ดที่จะมาไทยอีกแล้ว ซึ่งดูแล้วเนี่ยก็คาดว่าน่าจะไม่ได้กลับไปเขมรหรอกค่ะ น่าจะแอบมุดเข้ามาไทยมากกว่า แต่ต้องมาเจอเส้นทางมหาโหดจนต้องบ่นว่ารู้งี้เนี่ยไม่มาทางนี้ดีกว่า แต่ยังไงก็ต้องมาอยู่ดี ในขณะที่บางคนก็มองว่าอาจจะกลับไปบ้านที่เขมรหรือไม่ ซึ่งถ้าเกิดกลับไปก็ดีค่ะ ขออย่างเดียวครั้งหน้าอย่ากลับมาอีก ต่างคนต่างอยู่ดีกว่า
ដើរឆ្ងាយអត់
អូមីអើយមីមិនបាច់ដើរផ្លូវនេះទេបើមានសំបុត្រយន្តហោះខ្ទីងលុយ
អូខេ
អូ
មិនដែរបងមានអារម្មណ៍មិនដែរ
មានអារម្មណ៍ថាអូគេគេមិនអ្នកធ្លាក់យើងស្រួលទេ
ឥឡូវមកទៀតអត់លើក្រោយ
អូអត់មកទេ លាឲ្យស្រុកថៃ។
អូខេ មិនដែរនេះ
បងនៅអារម្មណ៍ថាមិនដល់ផ្ទះ
ចោលចោលចោលបានខ្លះនេះ ច្រើន
រឹកចូល ឲ្យបាន
មិនអូនហត់អត់
មានអីនិយាយ
ហ៎
ហត់
ហត់មិន
អារម្មណ៍ នៅតែភេងភេង
អូន ដើរឆ្ងាយអត់
និយាយដើរដើររាប់រយគីឡូ
នេះនេះអស់ហើយមិនដែរចេះមកឆ្ងាយអត់
ឆ្ងាយ
ហត់អត់
ហត់
ដើរប៉ុន្មានម៉ោង
បីម៉ោងហើយ
អូខេមិនអីអ្នកមកមានអារម្មណ៍មិនដែរអីហត់អត់
អត់
អីវ៉ាន់នេះមកគាត់យកនេះអីវ៉ាន់នេះបងប្រុសហាសិបគីឡូហាសិបគីឡូមិនដែរ
<laughs>
ហ៎
អូយ៉ាប់បានបាយ ទៅមកទ
យ៉ាប់ លើកក្រោ យមកទៀតអត់
េ អឺអត់ទេ
រៀងហើយចែកគោចែកចៅហើយ
បានបានបាន
អូខេ
បី
អូខេបងប្អូនផ្ដានចែកគោចែកចៅឈប់មកផ្លូវកាត់ថ្លៃឡាម្នាក់បួនពាន់ហើយដើរតាំងពីម៉ោងបីសែសិបឥឡូវម៉ោងជិតប្រាំពីរហើយហត់ណាស់រៀងហើយបាយបាយ។
ภาพมันก็ฟ้องชัดเจนเลยค่ะว่าสุดท้ายเนี่ยมันก็หนีไม่พ้นร่มเงาไทยอยู่ดี ปากบอกเข็ดแล้วเข็ดแล้ว แต่ว่าการกระทำสวนทาง เรื่องนี้สอนให้รู้เลยค่ะว่าของจริงไม่ต้องพูดเยอะ ให้ภาพมันเล่าเรื่องละกันว่าใครที่พึ่งพาใครกันแน่ ช็อกทั้งแผ่นดินใหญ่ สาวสวยชาวจีนถูกหลอกไปเขมร ยี่สิบหก วัน ก่อนเจอสภาพล่าสุด เบื้องหลังสลดหนักเลยค่ะ ถ้าจะพูดถึงประเทศกัมพูชาชั่วโมงนี้สิ่งแรกที่หลายๆคนนึกถึงก็คงจะไม่พ้นเรื่องธุรกิจสีเทา โดยเฉพาะที่สีหนุวิลล์ค่ะ ตอนนี้นะแทบจะกลายเป็นอาณาจักรของทุนเทาเขมรเทาไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งความน่ากลัวค่ะคุณผู้ชมมันก็ยืนยันด้วยภาพนี้เลยค่ะคุณผู้ชมเห็นแล้วเชื่อไหมล่ะว่านี่เนี่ยคือคนคนเดียวกัน จากเน็ตไอดอลสาวชาวจีนคนสวยอนาคตไกล ชีวิตหรูหราดุจเจ้าหญิงค่ะ แต่ว่าดันไปหลงเชื่อคำชวนไปทำงาน สุดท้ายสภาพก็กลายเป็นหญิงเสียสติอยู่ข้างถนนในกัมพูชาแบบนี้นี่แหละค่ะ เรื่องราวนี้ถูกเปิดเผยโดยเพจลุยจีนค่ะ เรียกได้ว่าเป็นข่าวช็อกวงการโซเชียลจีน เมื่ออู๋ค่ะ เน็ตไอดอลสาววัย ยี่สิบ ปี ชาวมณฑลฟู่เจียน ถูกพบในสภาพแทบจะจำเขาเดิมไม่ได้ โดยเพจระบุค่ะว่าเน็ตไอดอลสาวสวยคนนี้เนี่ยหายตัวไปที่กัมพูชา บอกว่าแฟนหนุ่มคนจีนที่กัมพูชาชวนให้ไปรวยด้วยกัน ผ่านมา ยี่สิบหก วัน พบเจอล่าสุดข้างถนนในกัมพูชา สภาพเนี่ยเหมือนขอทานเลยค่ะ ขาหักทั้งสองข้าง ตามตัวเต็มไปด้วยรอยฟกช้ำ โดนทำร้าย พูดจาไม่ได้ศัพท์เหมือนคนเสียสติ ซึ่งก็มีชาวจีนในพื้นที่ได้ช่วยเหลือไว้ ตอนนี้สถานทูตจีนในกัมพูชาได้ให้ความช่วยเหลือ พักฟื้นที่โรงพยาบาลและรอส่งกลับประเทศ โดยสาวสวยคนนี้ค่ะ ก็เป็นสาวคนหนึ่งที่ชอบโชว์ไลฟ์สไตล์หรูหรา และทำงานในคลับหรูแห่งหนึ่ง ซึ่งเมื่อช่วงต้นเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาเนี่ย ก็เพิ่งจะมีการไลฟ์สดและก็โพสต์ผ่านโซเชียลค่ะว่าแฟนหนุ่มที่เป็นชาวจีนเหมือนกัน แต่ตอนนี้ทำงานในกัมพูชา ชวนเธอให้ไปทำงานด้วย ซึ่งเธอก็ได้อวดอ้างว่าแฟนหนุ่มคนนี้มีธุรกิจใหญ่โตที่นู่น แล้วก็ชอบคอกับเธอก็อยากจะให้เธอไปทำงานด้วยกัน ซึ่งเธอก็ไปจริงๆค่ะ ท่ามกลางเสียงเตือนของผู้คนรอบกาย และ เอฟ ซี มากมายที่ฟังไม่เข้าหูแต่อย่างใด ซึ่งหลังจากที่เธอได้บินมาแล้วก็ขาดการติดต่อไปเลย จนหลังจากผ่านมา ยี่สิบหก วันก็ตามสภาพที่เห็นนี่แหละค่ะ แทบจะจินตนาการไม่ออกเลยว่าเธอต้องผ่านนรกมาระดับไหนบ้าง ต้องโดนทรมานปู้ยี่ปู้ยำมาขนาดไหนจนสภาพเป็นแบบนี้ เห็นแล้วก็น่าปวดใจแทนครอบครัวค่ะ ในขณะที่คำสัมภาษณ์ของพ่อหญิงสาวที่ถูกปล่อยทิ้งไว้ที่ข้างทางกัมพูชาก็ต้องบอกว่าพีคไปอีกค่ะ ซึ่งหลังจากที่มีคนโพสต์ภาพหญิงสาวชาวจีนนั่งเร่ร่อนแถวโรงแรมในสีหนุวิลล์ สภาพอิดโรยหัวเข่าบาดเจ็บ แล้วก็นั่งถือฟิล์มเอ็กซเรย์ค่ะ ซี ที สแกนติดตัวตลอดเวลา จากข้อมูลนะเปิดพาสปอร์ตมาปุ๊บ ก็พบว่าเธอคนนี้เนี่ยมีชื่อว่าอู่เจิ้นค่ะ ไล่เลียงไทม์ไลน์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า ก็มีคนพบเห็นว่าเธอเนี่ยถูกนำมาทิ้งไว้ใกล้กับโรงแรมหนึ่งในสีหนุวิลล์นี่แหละ และหลังจากวันนั้นค่ะก็ไม่มีใครสามารถติดต่อเธอได้อีกเลย คนเป็นพ่อค่ะเพิ่งจะมารู้ความจริงหลังจากที่ไปแจ้งความ นักข่าวก็ได้ติดต่อกับคุณพ่อไป ซึ่งคุณพ่อยืนยันค่ะว่าบัญชีโตอินที่มีผู้ติดตามกว่า สองหมื่นสี่พัน คน เป็นของลูกสาวจริง โดยคุณพ่อก็เล่าค่ะว่าลูกสาวเนี่ยเกิดในปี สองพันห้า เรียนจบมัธยมแล้วก็ลาออกไปทำงานเลย ก่อนหน้านี้ลูกสาวบอกกับครอบครัวค่ะว่าจะไปทำงานอยู่ที่มณฑลเจ้อเจียงประเทศจีน แต่ตลอดช่วงเวลาที่ออกไปทำงานเนี่ยลูกสาวก็ยังคงคอยขอเงินจากครอบครัวเรื่อยๆ รวมแล้วครอบครัวโอนให้ไปกว่า แปดหมื่น หยวน หรือคิดเป็นเงินไทยก็กว่า สี่แสน บาทค่ะ ซึ่งสายสุดท้ายก่อนที่จะขาดการติดต่อกันไปเนี่ยก็คือเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ครอบครัวก็คือเริ่มไม่โอนเงินให้แล้วค่ะ แต่ก็ยังมีการติดต่อวิดีโอคอลกันตามปกติ จนกระทั่งเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ลูกสาวโทรมาค่ะ บอกว่าขาเนี่ยมีปัญหาต้องใช้เงินรักษา ครอบครัวก็รีบโอนเงินไปให้เลยค่ะ สองพันสองร้อย หยวน ซึ่งหลังจากที่โอนเงินไปปุ๊บ สาวคนนี้ก็หายเงียบไปตลอดกาล ญาติคนหนึ่งก็ไปบังเอิญเจอภาพเธอในโลกออนไลน์ในวันเดียวกันนี่แหละ ก็รีบส่งมาให้ครอบครัวดูและตัดสินใจแจ้งความค่ะ และนั่นไงก็คือวันที่คุณพ่อเพิ่งจะรู้ค่ะว่าลูกสาวออกจากประเทศไปกัมพูชาตั้งแต่เมษายน สองพันยี่สิบห้า แล้วค่ะ ซึ่งมันพีคตรงนี้เนี่ยแหละคุณผู้ชมก็คือไม่เคยไปทำงานที่เจ้อเจียงอย่างที่ครอบครัวรู้เลย สุดท้ายค่ะคนเป็นพ่อก็ฝากไปถึงนักข่าวค่ะว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกเขา แต่ขอให้เธอปลอดภัยและได้กลับบ้านค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องขอบคุณเพจลุยจีนอีกครั้งค่ะที่ตีแผ่ออกมา และนี่คืออุทาหรณ์เลยค่ะไอ้คำว่าชวนไปรวยที่กัมพูชาเนี่ยมันมีซะที่ไหนล่ะคะ ถ้ารวยจริงป่านนี้คนที่เขมรคงจะมีกินมีใช้ไม่ต้องอดๆอยากๆกันแล้วล่ะค่ะ สุดท้ายค่ะต้องบอกเลยว่ากัมพูชาเนี่ยก็คือกับดักของพวกสแกมเมอร์และก็มิจฉาชีพ แม้จะมีข่าวเตือนกันเปล่าๆแต่ว่าความโลภและก็ความรักมันบังตา สุดท้ายก็อาจจะต้องแลกมาด้วยชีวิตแบบนี้นี่แหละค่ะ